กำลังจะถอยเข้าช่องครับผม สถานที่ห้องเย็นครับผม มาเบิกสินค้าที่ห้องเย็น มาเบิกสินค้าที่ห้องเย็นวังน้อยอยุธยาครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าครับผมรถก็วุ่นๆหน่อยครับ วันนี้รถเยอะครับ ยาวเลยลูกพี่ยาวมาเลย ยาวเลยครับยาวเลยครับ ช่องไหน ช่องห้าเหรอ ชิดซ้ายเลยขวาเลยขวาเลย บริเวณก็แคบครับผม ก็ต้องโยกกันหลายๆทีหน่อยครับ ขวาเลยลูกพี่ขวาเลย ขวาขวาขวา ขวาเลยครับขวาเลยครับ ขวามาเลยขวามาเลย ยาวเลยครับยาวเลยครับ โอ้โหถอยได้สวยมากครับ บริเวณมันแคบครับผม ฝีมือครับฝีมือครับ นี่ครับ ยาวเลยลูกพี่ยาวมาเลย เดินหน้ามา คันที่สองครับผมต่อเข้าช่องมาแล้วครับคันที่สองครับ เข้าช่องเรียบร้อยครับผม เดินหน้าอีกทีเปิดตู้ได้เลยครับ ครับเปิดตู้ก็ถอยเข้าช่องก็โหลดสินค้าได้เลยครับผม เทรลเลอร์ตู้เย็น บรรยากาศช่วงเช้าๆครับจะวุ่นๆหน่อย วันนี้ก็รถเยอะครับผมที่ห้องเย็นครับ เช้าๆก็จะว้าวุ่นอย่างนี้แหละครับ พอรถเยอะช่วงเช้า เข้ามาหลายเจ้าครับเอาสินค้ามาฝากหลายเจ้า ฝากด้วยแล้วก็มาเบิกสินค้า ออกไปด้วยครับผม ครับ รถกระบะรถกระบะตู้เย็นเล็กก็ กำลังทยอย เข้าช่องเหมือนกันครับ เขาก็มาเบิกสินค้าเหมือนกันครับผมกระบะตู้เย็น บางคันก็ได้เข้าช่องแล้ว ได้ขึ้นสินค้าแล้ว ส่วนผมเองมาเบิกสินค้าครับผม เราเบิกช่วงสิบโมงครับแผนเบิกสินค้า คันผมเอง หัวหน้า คันผมถ่ายอุณหภูมิให้ผมหน่อยได้ไหม ผมได้ลบ สิบสององศาแล้วครับ
ของอะไรโลอะไร
เบิกของคากิล
แป้งเหรอ
ไม่ใช่เป็นไก่ เอเกตครับเป็นเอเกต
เบอร์กลับเหรอ
เบิกกลับ
ไก่สุกไก่ดิบ
ไก่สุก
คันอะไร
ตอนนี้ผมเดินอุณหภูมิไว้อยู่นะ ข้าง
คันนั้นเหรอ
ข้างเทรลเลอร์ไง อยู่ข้างเทรลเลอร์ครับ
ว่าเดี๋ยวว่าจะให้ขยับรถให้อยู่
ครับนั่นแหละ
มาเดี๋ยวก็ขยับ
โอเค เดี๋ยวอุณหภูมิได้เดี๋ยวผมเดินมาบอกนะ ถ่ายผมเลยนะ
เอเกตเหรอ
เอเกต เบอร์สิบเจ็ดคันแรก ชาทานเบอร์สิบเจ็ดคันแรก แล้วก็ตามด้วยชาทานเบอร์สามแปดคันที่สองเบอร์กลับ ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมสถานีรับฝากสินค้าครับ สวัสดีครับ